สวัสดีครับ นี่คือรายการโทรทัศน์ครูเพื่อการเรียนรู้และฝึกหัดการใช้งาน Tablet นะครับ ในตอนที่ 1 นี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นจากการเรียนรู้ความหมายง่าย ๆ ของคำว่า Tablet คืออะไรกันก่อน Tablet คือเครื่องคอมพิวเตอร์ชนิดใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานแบบพกพา มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา พกพาไปใช้งานในที่ต่างๆ ได้โดยสะดวก ในอดีตเราได้รู้จักกับเครื่องคอมพิวเตอร์ในยุคแรก ๆ มาแล้ว เรียกว่า PC หรือ Personal Computer ที่เริ่มต้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ ต่อมาได้มีการพัฒนาให้มีขนาดเล็กลง เพื่อความสะดวกในการพกพาไปใช้นอกสถานที่ได้ เราเรียกคอมพิวเตอร์พกพาในยุคแรกว่าโน้ตบุ๊ก แต่คอมพิวเตอร์แบบโน้ตบุ๊กนี้ก็ยังตอบสนองความต้องการในการใช้งานแบบทุกที่ทุกเวลาตลอดทั้งวันไม่ได้ จึงต้องมีการพัฒนาคอมพิวเตอร์ให้เล็กลงไปอีก เรียกว่า Tablet ลักษณะของ Tablet คือตัวเครื่องเป็นชิ้นเดียว ไม่มีฝาพับ ไม่มีแป้นพิมพ์ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส สั่งงานโดยการใช้นิ้วสัมผัสที่หน้าจอ ทั้งการกดปุ่มคำสั่งบนหน้าจอ และพิมพ์ข้อความด้วยแป้นพิมพ์เสมือน สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายได้
ซึ่งจุดเด่นของ Tablet ก็คือมีขนาดเล็กน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดได้รวดเร็วทันที และกำลังไฟของมันก็สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันด้วยนะครับ ในปัจจุบันนะครับคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กแบบ Tablet นี้ก็กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะว่ามีการพิสูจน์ชี้ชัดแล้วว่ามันเหมาะสมกับการนำมาใช้ในระบบการเรียนการสอนของเราครับ ให้นักเรียนนักศึกษาสามารถที่จะใช้งานค้นหาข้อมูลความรู้ต่างๆ ได้นั่นเอง